Brain Balancing สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการคิดเลขเร็วหลักสูตร Brain Balancing แบบฝึกหัดเล่มที่ห้านะครับ จะเป็นการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะครับ โอเค วันนี้จะเป็นการคูณแล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปการคูณนะครับ ต้องกลับไปเรียนก่อนนะครับ วิธีการคูณที่ถูกต้องต้องทำยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้ นะครับ คุณครูก็จะมา ทำแบบฝึกหัด นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปทางการทำการคูณก็ต้องกลับไปดูการคูณก่อนนะครับ โอเค วิธีการทำการคูณคุณครูจะอธิบายง่าย ๆอยู่ มันมีสามหลักการนะครับ หลักการที่หนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนเป็นตัวตั้งหรือตัวคูณนะครับ สี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะครับ สาม คือตัวคูณ เขาบอกว่าให้นับตัวคูณเป็นตัวที่หนึ่งเสมอ และตัวถัดมาก็จะเป็นตัวที่สอง และก็ตัวที่สามนะครับ ให้เราคูณตัวหน้าสุดก่อนนะครับ เหตุผลเพราะว่าเราพูด สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบ แล้ว ห้า เราไม่ได้พูด ห้า แล้วก็ สี่สิบ นะครับ นี่คือเหตุผลง่ายๆเลยนะครับ สี่สิบห้า คูณด้วย สาม นะครับ ให้คูณตัวหน้าสุดก่อน คูณตัวไหน เอาคำตอบไปใส่ในหลักนั้นนะครับ ตัวคูณตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวที่อยู่ในหลักสิบ ตัวที่สามก็จะเป็นตัวที่อยู่ในหลักหน่วย แสดงว่าเราต้องเริ่มที่หลักเอ่อหลักหลักร้อยนะครับคุณขออภัยนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ ก็ต้องคูณตัวหน้าสุดก่อน แสดงว่าต้องเอาคำตอบไปใส่ในหลักร้อยนะครับเอามาดูกัน การทำวิธีการนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะครับ ดูนะ สาม สี่ สามคูณสี่ได้ครับ สิบสอง นี่หลักที่หนึ่ง นี่หลักที่สอง แล้วก็นี่หลักที่สามนะครับ แสดงว่าต้องเริ่มที่หลักที่สาม หลักที่สามก็คือหลักร้อย สาม สี่ สิบสอง ง่ายนะครับ ต่อมา สามคูณห้า ห้า อยู่ในตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองตรงกับหลักสิบ สาม ห้า เป็นสิบห้า ก็ได้คำตอบแล้วครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซต เขียนไป หนึ่ง สาม ห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า เซต หนึ่ง สาม ห้า อีกทีนึงครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า เซต หนึ่ง สาม ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า เซต หนึ่ง สาม ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า เซต หนึ่ง สาม ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า เซต หนึ่ง สาม ห้า นะครับ ด้านหลังสองอันเนี่ยเราจะจินตนาการนะครับ แต่วันนี้เราข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดที่เหลือกันก่อนนะครับ ต่อไป เหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขมีสามตัวแสดงว่าคำตอบน่าจะอยู่ในหลักร้อยนะครับ ให้คูณตัวหน้าก่อนนะครับ คราวนี้ครูจะไม่เขียนให้ดูแล้วนะครับ ให้นักเรียนลองดูเลย สาม ห้า เป็น สิบห้า ใช่ไหมครับ ห้า อยู่ในตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สาม ตรงกับหลักร้อยนะครับ คำตอบก็ต้องใส่ในหลักร้อยนะครับ หน่วยสิบร้อยเนาะ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด ได้คำตอบแล้วครับ หนึ่ง หก แปด เซต อ่ะ อีกทีนึง สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด เซต หนึ่ง หก แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด เซต หนึ่ง หก แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด เซต หนึ่ง หก แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด เซต หนึ่ง หก แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด เซต หนึ่ง หก แปด นะครับ แค่นี้เองนะครับ อ่า ข้อต่อไปครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เอ่อ ขอ ขอไปครับ สี่ หก สอง สี่ คำตอบที่ได้คือ หนึ่ง สี่ สี่ เซต อีกทีครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สี่ เราจะอ่านว่า สอง สี่ ก็ได้นะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ เพราะว่าคำตอบที่ได้มามันเป็นคำตอบเดียวกัน แต่ทีนี้ นักเรียนดูนะครับ ง่ายๆนะ เวลาเราพูดว่า สอง สี่ นะครับ เราจะสามารถแยกหลักได้ว่าจะใส่ในหลักไหน เราจะไม่สับสนว่าต้องไปใส่ในหลักร้อย หลักพัน หลักหน่วย หลัก สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูด ยี่สิบสี่ บางทีเราจะไปเจาะจงใส่ในหลักสิบ นะครับ มันอาจจะทำให้นักเรียนบางคนงงนะครับ หลักสูตร Brain Balancing เราเราเลยแยกนะครับ ตัวองค์ประกอบของตัวเลขอย่างเช่น เก้าแปด เราก็อ่านว่า เจ็ดสอง ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ่าน เจ็ดสิบสอง นะครับ มันอาจจะมี คำพูดที่ยาวขึ้นมาอีกหนึ่งคำ แต่ว่ามันอาจจะทำให้การได้คำตอบมาช้าลงนะครับ อ่ะ เขียนก่อน หนึ่ง สี่ สี่ สาม สี่ หนึ่ง สอง หก สี่ สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ ต่อไปครับ เหลืออีกสามครั้งนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ อีกสองครั้งครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ อ่ะ ครั้งสุดท้าย สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ ข้อต่อไปครับ สอง หก หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ เซต หนึ่ง สาม สี่ สองหกหนึ่งสองสองเจ็ด หนึ่งสี่เซต หนึ่งสามสี่สองหกหนึ่งสองสองเจ็ดหนึ่งสี่เซต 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 หนึ่งสามสี่ต่อไปครับสี่สามหนึ่งสองสี่สี่หนึ่งหกเซต หนึ่งสามหกสี่สามหนึ่งสองสี่สี่หนึ่งหกเซต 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 หนึ่งสามหกสี่สามหนึ่งสองสี่สี่ หนึ่งหก เซต หนึ่งสามหกสี่สามหนึ่งสองสี่สี่หนึ่งหกเซต หนึ่งสามหกต่อมาครับ ห้าห้าสาม หนึ่งห้าห้าเจ็ดสามห้าเซตหนึ่งแปดห้า ห้าสามหนึ่งห้าห้าเจ็ด สามห้าเซต หนึ่งแปดห้า ห้าสามหนึ่งห้าห้าเจ็ดสามห้าเซต หนึ่งแปดห้าห้าสามหนึ่งห้าห้าเจ็ดสามห้าเซต หนึ่งแปดห้าห้าสามหนึ่งห้าห้าเจ็ด สามห้าเซต หนึ่งแปดห้าห้าสามหนึ่งห้าห้าเจ็ดสามห้าเซต หนึ่งแปดห้าต่อมาครับห้าสามหนึ่งห้าห้าห้าสองห้าเซตหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสามหนึ่งห้าห้าห้าสองห้าเซตหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสามสอง อ๋อขออภัยครับห้าสามหนึ่งห้าห้าเจ็ดสองห้าเซต หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสามหนึ่งห้าห้าห้าสองห้าเซต หนึ่งเจ็ดห้าห้าสามหนึ่งห้าห้าห้าสองห้าเซตหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสามหนึ่งห้าห้าห้าสองห้าเซต หนึ่งเจ็ดห้าข้อต่อไปครับหกสองหนึ่งสองหกสี่สองสี่เซตหนึ่งสี่สี่ หก สอง หนึ่ง สอง หก สี่ สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สอง หก สี่ สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สอง หก สี่ สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สอง หก สี่ สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สอง หก สี่ สอง สี่ เซต หนึ่ง สี่ สี่ ต่อไปครับ หก หก สาม หก หก สาม หนึ่ง แปด เซต สาม เจ็ด แปด หก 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 สาม หก หก สาม หนึ่ง แปด เซต สาม เจ็ด แปด หก หก สาม หก หก สาม หนึ่ง แปด เซต สาม เจ็ด แปด หก หก สาม หก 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 สาม หนึ่ง แปด เซต สาม เจ็ด แปด หก หก สาม หก หก สาม หนึ่ง แปด เซต สาม เจ็ด แปด หก หก สาม หก หก สาม หนึ่ง แปด เซต สาม เจ็ด แปด ข้อสุดท้ายครับ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก เซต สอง หก หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก เซต สอง หก หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก เซต สอง หก หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก เซต สอง หก หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก เซต สอง หก หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หก เซต สอง หก หก นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ